นี่องค์นี้ลึกนะเป็นพระที่ลึกนะผมโอ้โหแบบนี้น่าจะอยู่ในช่วงร.4นะพบกันอีกแล้วนะครับผมอาร์มสิทธิชัยนะครับวันนี้ผมมีพระพุทธรูปรัตนโกสินทร์นะครับจีวรลายดอกนะครับมานำเสนอพี่ๆนะครับน่ารักดีนะครับกำลังน่ารักทองสักประมาณ 60-70% นะครับทองสวยมากนะครับองค์นี้เป็นช่างหล่อหลวงแน่นอนนะครับอายุก็ประมาณสัก120 ปีอัพนะองค์นี้ผมดูนะเพราะว่าเป็นฐานพระทิพย์นะผมมีลายพระทิพย์ด้วยนะครับนี่ดูลายพระทิพย์ซะก่อนนะพี่ๆโอ้โหแบบนี้น่าจะอยู่ในช่วงร.4นะครับนี่องค์นี้ลึกนะเป็นพระที่ลึกนะผมเป็นพระอายุลึกมากๆนะครับดูดอกนะครับคมๆเลยนะพี่นะสวยมากๆดูใบหูนะครับดูเกศนะครับดูเกศใช่ไหมเกศพระรัตนะองค์นี้นะหน้าตักประมาณ5นิ้วเต็มนะอาจจะ5นิ้วนิดๆนะแต่ผมขายเป็น5นิ้วเต็มนะฐานล่างประมาณ 8.7 นิ้วนะส่วนความสูงนะประมาณ 13.2 นิ้วนะความสูง 13.2 นิ้วนะพี่ๆนะโอ้โหดินเต็มเลยนะใครชอบพระดินเต็มๆนะนี่ฮะองค์นี้ดินเต็มเลยนะครับระยิบระยับดีจังเลยนะผมนี่พระแท้ต้องประมาณนี้นะเป็นฝีมือช่างหล่อหลวงแน่นอนนะเปิดราคาบูชาไว้เพียงนะครับ 16,900 บาทนะครับราคาเปิดผมเนี่ยสามารถพูดคุยต่อรองกันได้นะพี่นะรับประกันพระแท้ทุกองค์นะครับใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับพี่ๆนะส่งมาไลน์แอดด้านบนได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ